BMW 320D GT Luxury นะครับ และคันนี้ปีจดทะเบียนปี 2016 นะครับ เป็นรถซีดานนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวที่กว้างกว่าใครนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตามมาดูออปชันเพิ่มเติมกับกระต๊อบกันนะครับ คันนี้นะครับได้สีดำนะครับ กระจังหน้านะครับสไตล์ Luxury นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว Luxury นะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไปดูด้านข้างของตัวรถนะครับ ล้อแม็กอัลลอยแท้นะครับจาก BMW ลาย Luxury นะครับ โลโก้สัญลักษณ์ Luxury นะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ ประตูด้านข้างเปิดด้วย keyless นะครับ กระจกไร้กรอบนะครับ คันนี้ดูสปอร์ตมากเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อม Memory Seat 2ตำแหน่งนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ในส่วนของหน้าจอ Infotainment เป็นระบบสัมผัสนะครับ มีกล้องแล้วก็มี Navigator ให้ด้วย แอร์ปรับอากาศนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มีปุ่ม multifunction และระบบ Cruise Control นะครับ ตามมาดูในส่วนของออปชันด้านหลังนะครับ ที่นั่งกว้างขวางสบายแน่นอนนะครับ เหยียดขาได้กว้าง ทั้ง headroom และ legroom กว้างนั่งสบายแน่นอนนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ ดีไซน์สวยสปอร์ตสไตล์คูเป้นะครับ เซ็นเซอร์กล้องสองหลังนะครับ และคันนี้ฝาท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ รองรับ 5 ที่นั่งนะครับ และดูในส่วนของฟังก์ชันการพับเบาะนะครับ ที่ทำให้รถคันนี้กว้างกว่าใครนะครับ จุสัมภาระได้มากกว่าใครเลยทีเดียวนะครับ กับคันนี้ BMW 320D นะครับ ตัว GT นะครับ รุ่นย่อย Luxury ปีจดทะเบียนปี 2016 เรามีแถมการรับประกันสูงสุดนาน 2 ปีหรือ 70,000 กิโลเมตร และคันนี้ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับ โทรหากระต๊อบได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 086 988 9299 กระต๊อบอยู่ที่ Panda Speed ศรีนครินทร์ครับ